สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พี่หมูตะจะมาแนะนำวิธีการเรียนออนไลน์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย สำหรับช่องทางการเรียนรู้มีทั้งหมด สาม ช่องทาง หนึ่ง กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง สอง ห้องเรียนออนไลน์ หรือ Google Classroom สาม แอป School Bright ซึ่งเด็กๆ สามารถเลือกได้ว่าจะเรียนจากช่องทางไหน สำหรับขั้นตอนการเรียนออนไลน์ มีทั้งหมด สอง ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง คุณครูจะส่งวิดีโอการสอน ใบงาน แบบฝึกหัด ให้ทั้ง สาม ช่องทาง คือ ทางกลุ่มไลน์ Google Classroom และ School Bright เด็กๆ สามารถเรียนผ่านทางช่องทางไหนก็ได้ ตามความสะดวก เรียกได้ว่าเรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา ต่อไปขั้นที่ สอง การทำแบบฝึกหัดหรือการบ้านจะมีทั้งหมด สอง รูปแบบ คือ หนึ่ง ทำใส่สมุด ใบงาน หรือหนังสือแบบฝึกหัด สอง ทำแบบออนไลน์ เป็นเกมใน Word Wall รูปแบบต่างๆ ลักษณะการทำคือ จะมีลิงก์ที่ครูส่งให้ เมื่อเด็กๆดูวิดีโอเสร็จแล้ว ให้กดเข้าไปในลิงก์ จากนั้นให้พิมพ์ชื่อสกุลของตัวเอง แล้วเล่นได้เลย โดยนำความรู้จากการเรียนมาใช้เป็นการฝึกทักษะ เด็กๆจะได้ทั้งความรู้และความสนุก พี่หมูตะขอให้เด็กๆสนุกกับการเรียนในช่วงนี้นะครับ